สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ยแมดทอยนะครับ วันนี้เรามีของเล่นเด็ดๆมารีวิวกันอีกแล้วนะครับ นี่เป็นรถนะครับ สเกลนะครับ สเกลเท่าไหร่เอ่ย สเกลหนึ่งต่อยี่สิบหกนะครับผม รถเขามีชื่อว่า Power Speed นะครับ Power Speed นี่เป็นรถ Bigfoot นะครับ แล้วก็ buggy นะครับผม ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ กึ่ง Bigfoot กึ่ง buggy ครับ วิ่งลุยๆได้เลยนะครับ ทางเรียบเนี่ยก็วิ่งได้สบายนะครับเพื่อนๆ แรงมากครับ กดช้าไวได้ตามมือครับ เพราะว่าเขาเป็น speed servo นะครับเพื่อนๆนี่ มีให้เลือกสองสีนะครับ มีสีเหลืองนะครับนี่ให้ดูนะครับ สีเหลืองก็จะเป็นแบบประมาณนี้ แล้วก็มีสีเขียวนะครับ นี่ให้ชมนะครับ ไม่รู้กล้องเห็นไหมโอเค นี่เป็นสีเขียวนะครับ body มีสองสีนะครับ ในอนาคตอาจจะมีสีอะไรมาเพิ่มแล้วก็ว่ากันอีกทีนึงนะ ตัวนี้นะครับเป็นรีโมท สองจุดสี่ กิกครับ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปชมกันครับ Let's go เย้โอเค เรามา unboxing กันนะครับ ซ้ายมือก็เป็นรีโมทนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับนี่ นี่ก็เป็นตัวรถนะครับ แถม body มาให้นะครับ วันนี้เรามาแกะกล่อง body สีเหลืองกันนะครับ แล้วก็ในนี้ ในนี้ก็จะมีในส่วนของสายชาร์จนะครับ สายชาร์จ ยู เอส บี นะครับ แถมให้นะครับ เป็นแบต LiPo นะครับเพื่อนๆ เวลาเราชาร์จเนี่ยเต็มเสร็จเขาจะตัดให้เลยนะ เราไม่ต้องมานั่งกังวลว่า เอ๊ะ ชาร์จเสร็จแล้วแบตมันจะบวมไหม แบตมันจะพังหรือเปล่า ถ้าเกิดเราชาร์จลืมอะไรเงี้ย ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบรถกันเลยดีกว่า ประกอบรถก็ไม่มีอะไรครับเพื่อนๆ เราก็แค่เอาตัวรถออกมานะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวชมตัวรถกันก่อน แล้วก็ body ออกมา ซูมใกล้ๆ โอเค นะครับ ก็ค่อนข้างจะงานละเอียดดีมากๆครับเพื่อนๆเนี่ยได้ดูนะครับช่วงล่างนะครับ เห็นไหม ตรงช่วงล่างของเขา คันมันเล็กๆอ่ะผมชอบอ่ะ แล้วมันใช้พื้นที่ไม่เยอะ แต่มันขับเคลื่อนสี่ล้อเลยนะ เพื่อนๆเห็นอย่างเงี้ย ขับเคลื่อนสี่ล้อเลยนะ ทำเป็นเล่นไป โอ้โห เนี่ยระบบช่วงล่างนะครับ เป็น speed servo นะครับ เพื่อนๆเนี่ย เหมือนที่เห็นนะครับนี่ speed servo เลยนะครับ ช่วงล่างปีกนกอิสระนะครับ แบต LiPo นะครับ เพื่อนๆได้ยินไม่ผิดนะครับ แบต LiPo นะครับ speed servo นะครับ เร่งช้าไวได้ตามมือนะครับ นี่ แล้วก็เอา body ครอบเข้าไป ประมาณนี้ รถมันก็จะออกมาประมาณแบบนี้ นี่ เท่มากๆ โอ้โห เป็นไม่กล้าเรียกว่าบิ๊กฟุตแล้วก็ไม่กล้าเรียกว่า buggy อ่ะเรียกว่า trucky แล้วกัน เพราะว่า เขาเป็นกึ่งบิ๊กฟุตแล้วก็กึ่ง buggy นะครับ วิ่งลุยได้ครับ ลุยได้ทุกอย่างเลยแบบนี้นะ โอ้สวยงามมากครับ คันนี้ เขาบอกเลยถ้าเกิดว่าเหมือนที่บอกอะย้อนหลังไปเมื่อ สองสาม ปีก่อนนะครับ รถแบบนี้แพงมากครับ เพราะว่า ไม่ใช่ว่าคันยิ่งเล็กยิ่งถูกนะ เพราะว่าเทคโนโลยีเขาต้องย่อมาไง ราคามันก็จะแพงขึ้นไปอีกครับ แต่ว่าตอนเนี้ย โอ้ เร่งช้าไวได้ตามมือ เดี๋ยวเรามาดูกันที่รีโมทกันบ้างดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเทียบตัวรถกับไฟแช็กกันก่อน นี่เห็นไหม นี่เราเทียบกันเลยครับ คันเล็กมากครับเพื่อนๆนี่ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามาวัดกันนะครับว่า มันประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวให้ดู สิบเจ็ดเซน สิบหกเซนประมาณนี้ครับเนี่ย เห็นไหมครับ สิบหกเซนแค่นั้นเองครับ โอ้โห เล็กมากครับ แต่เขาอัดเทคโนโลยีเข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวเรามา แกะรีโมทกันก่อน นี่ โอ้โห กดเปิด นี่ เปิดรีโมท ว้าว โอ้โห เท่มากๆครับเพื่อนๆนี่ ดูหน้าจอซะก่อนครับ ว้าว นี่ โอ้โห สุดยอดมากครับ แล้วเราสามารถตั้งศูนย์นะครับ กินซ้ายกินขวานะครับ เร่งช้าไวนะครับ ตามมือได้เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองมาเปิดสวิตช์ตัวรถกันก่อน นี่ เปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ body นะ เพราะว่าผมอยากให้เห็นเพื่อนๆนะครับ เห็นระบบภายในของเขานะครับ กับเจ้าตัวรถคันนี้นะครับ เนี่ยวางไว้อย่างนี้ก่อน จะได้ให้เห็นนะครับ กดช้าไวได้ตามมือนะครับ นี่ อ่าลืมบอกไป เราต้องเปิด ที่ตัวรถก่อน เปิดตัวรถก่อนเสร็จปั๊บ ของคันนี้จะไม่เหมือนคันอื่นนะ เปิดตัวรถเสร็จแล้วค่อยเปิดรีโมท แล้วเขาก็จะจูนหากันนะครับ เห็นไหม พอเขาดังติดๆสองครั้งแล้วนะครับ แปลว่าเขาจูนหากันแล้ว นี่เห็นไหมครับ กดช้าไวนะครับนี่ นี่ เดี๋ยวช้าไวตามมือเลย โอ้โห ขับขึ้นสี่ล้อ เดี๋ยวหาอะไรมาวางเป็นฐานให้ตัวรถก่อน ตัวนี้ เห็นแบบนี้นะ โอ้โห แรงมาก ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ เร่งช้าไวได้ตามมือเลยนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ เนี่ย กดช้าๆเขาก็เร่งช้าๆนะครับ กดไวเขาก็เร่งไวครับแบบนี้นะครับ เนี่ยกดช้าๆว้าว โอ้โห พุ่งไปแล้วพุ่งไปแล้ว สุดยอดมากครับ เดี๋ยวเราลองมาวิ่งกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับ ไปใส่ body กันก่อนโอเคเดี๋ยวเราลองมาวิ่งกันนะครับ โอ้โห โคตรแรงอ่ะ สุดยอดมากครับสะใจจริงๆ เนี่ยวิ่งช้าๆก็ได้เนี่ย เนี่ยเห็นไหมช้าไว้ได้ตามมือครับ นี่ผมวิ่งช้าๆนะ อืม ดิฟได้เลยอ่ะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ โอ้ย นี่ไม่ได้เร่งสุดนะ เพราะว่าพื้นมันลื่นครับ ถ้าเรากดสุดท้ายมันจะปัดเห็นไหมครับ โอ้โห นี่ถ้าเป็นได้ลุยทางฝุ่นหรือว่าวิ่งข้างนอกบ้านนี้น่าสะใจมากครับ อือหือ เนี่ยเดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปนะครับ เราสามารถตั้งศูนย์ได้นะครับ ที่ตัวรถได้นะครับเพื่อนๆ กับรีโมทตัวนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ รีโมทเขาจะมีปุ่มตรงนี้อยู่ สมมุติว่าผมตั้งศูนย์นะ ก็คือกดปุ่ม เนี่ยขยับไปนิดนึง เพื่อนๆดูที่ล้อนะ เห็นไหม คือเขาสามารถกินซ้ายกินขวาได้ครับ ตรงนี้นะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับ เวลารถเราวิ่งไม่ตรงนะครับ ถ้าเป็นรถบังคับถูกๆเนี่ย เราจะต้องมาปรับที่ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นรถแบบนี้นะครับ รุ่นไฮโซคันนี้นะครับ จาก madtoy นะครับ เราสามารถที่จะวิ่งได้เลยนะครับ ตัวนี้ เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวลองวิ่งดู ปรับกล้องนิดนึง โอเค โอเค วิ่งกัน โอ้โห แรงมาก แรงมาก รีโมท สองจุดสี่ กิกนี่วิ่งไกลๆได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวขึ้นหลุดเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยผมจะกดช้าไวเนี่ย ช้าไววิ่งช้าๆยังไงก็ได้ครับเนี่ย ได้หมดครับ เนี่ยจะดิฟก็ยังได้เลยเห็นไหม โอ้โห โอเคประมาณนี้นะครับ นี่ เท่มากๆครับเร่งช้าไวได้ตามมือแล้วก็แบตลิโพนะครับ แบตลิโพนี่ก็เล่นได้นานพอสมควรนะก็จะนานกว่าแบตธรรมดาทั่วไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมชอบแบตลิโพตรงไหนรู้ไหมเพื่อนๆแบตลิโพเนี่ยเราใช้แค่แป๊บเดียวมันก็เต็มแล้วไงแต่ว่ามันไม่เหมือนกับแบตที่มันเป็นแบตธรรมดาที่มันเป็นถ่านก้อนๆอย่างนั้นอะ ถ้าเกิดเป็นแบตธรรมดาเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะต้องมานั่งชาร์จทีบางทีข้ามคืนเงี้ยบางทีก็เต็มวันเลยเงี้ยมันใช้เวลาเยอะเกินไปนะครับแต่คันนี้นะครับเร่งช้าไวได้ตามมือครับแล้วก็เป็นแบตลิโพครับ ไม่เกินชั่วโมงนึงก็เต็มแล้วครับโอ้โหเจ๋งมากๆครับนี่ โอเคก็เป็นการจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลืมบอกไปเมื่อกี้ยังไม่ได้ทัน เพื่อนๆบอกว่าเอ๊ะตรงรีโมท ยังเห็นไม่ครบเลยนะครับเดี๋ยวมาซูมกันดูตรงรีโมทนะครับนี่เห็นไหม ตรงรีโมทตัวนี้นะครับนี่เขาก็จะมีบอกโวลต์หมดเลยนะครับ แล้วก็จะบอกหมดเลยว่ากี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดรถแป๊บนึงโอเคเดี๋ยวรถมันจะพุ่งไป ตัวนี้นะครับเห็นไหมเนี่ย บอกโอ้สุดยอดมาละเอียดยิบเลย แล้วก็รถกินซ้ายกินขวามีคลื่นหรือเปล่าเงี้ยมันเขาบอกหมดเลยนะครับ ดีมากๆครับเพื่อนๆนี่ ใครจะไปเชื่อครับเพื่อนๆว่าราคาแค่นี้นะครับ ถูกแล้วก็คุ้มค่ามากครับ น่าเล่นจริงๆครับ กับรถ รุ่นนะฮะนี่ Power Speed นะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆ body นะครับเหมือนที่ผมย้ำนะครับมีสองสีนะครับณปัจจุบันนี้นะ มีสีเหลืองแล้วก็มีสีเขียวนะครับผมสเกลไซส์เล็กกำลังดีครับน่ารักน่ารักนะครับเพื่อนๆนี่ เทียบกับไฟแช็กอีกทีนึงนะครับเผื่อเพื่อนๆจะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ โอ้โห เป็นไฟฟ้านะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับหากใครอยากได้นะครับโทรสั่งกับทางร้านแมดทอยได้เลยว้าวสุดยอดไปเลยครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิวกันในวันนี้นะครับนี่มีเลือกสองสีครับสีเหลืองแล้วก็สีเขียวนะครับ
นะครับ
ถ้าเกิดว่าเราย้อนหลังกลับไปนะฮะเมื่อประมาณสัก สองสาม ปีก่อนเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่ารถที่เป็น speed servo นะครับแล้วก็เป็นแบต LiPo ด้วยนะ ที่วิ่งเร่งช้าไวแล้วก็เลี้ยวช้าไวด้วยตามมือเนี่ยราคาเนี่ยมัน หกเจ็ดพัน ขึ้นเลยนะครับแต่ตอนนี้นะครับผมราคาถือว่าคุ้มค่ามากครับเพื่อนๆโอ้โหราคาถูกลงมา สองสาม เท่าเลยนะ ผมถือได้ว่าคนที่มาเล่น อาร์ ซี ยุคนี้นะครับคุ้มค่ามากครับเพราะว่าได้เปรียบมากเลยกับเพราะสินค้ามันออกมาเยอะครับสินค้าพอออกมาเยอะปั๊บราคาเขาก็ถูกลงนะครับผู้บริโภคเนี่ยได้เปรียบเต็มๆเลยนะครับคุ้มค่าจริงๆครับหากเพื่อนๆนะครับอยากได้นะครับรถเจ๋งๆแบบนี้นะครับสามารถโทรสั่งกับทางร้านแมดทอยได้เลยนะครับตามเบอร์นี้เลยนี่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ ดับเบิลยู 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 ดอท madtoy ดอท คอม ย้ำนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท madtoy ดอท คอม ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับยังไงวันนี้ตุ้ยแมดทอยขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเอาอะไรมารีวิวกันอีกแล้วเจอกันนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับเย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผม กดเลยนะ กด กด กด
Un shuka i taka un shaka ta amo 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 un shuka i taka un shaka ta.